สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมโอ๋โจ้ครับวันนี้ผมจะมาทำเมนู Cokodile fried นี่ครับผมเนื้อจระเข้ครับผมมันจะเป็นจระเข้ทอดที่แปลกใหม่ยังไงลองมาดูกันเรามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับผมอันแรกก็คือเนื้อจระเข้ครับผม สองก็จะเป็นไข่ไก่ครับผมไข่ไก่ตอกใส่ลงไป แล้วก็มีมันฝรั่งบดมันฝรั่งที่เป็นเลพวกเนี้ยเอามาบดแล้วก็มีแป้งทอดครับผมเครื่องปรุงก็จะมีพริกไทยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำน้ำมันสำหรับทอดครับสิ่งที่พิเศษสำหรับเมนูนี้ก็คือนี่ครับผมเขาเรียกว่าไข่มดแดงไข่มดแดงมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเราเอาเนื้อจระเข้ครับที่ได้ครับเอามาสับละเอียดครับผม เอาต่อไปก็มาตีไข่กัน แล้วก็มาหั่นหัวหอม ทำไว้เป็นวงๆอย่างนี้ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเอาเนื้อมาปรุงครับใส่พริกไทยครับผม ซีอิ๊วขาว ใส่ไป ซีอิ๊วดำ ใส่ไป แล้วก็คลุกให้เข้ากัน เข้ากันแล้วครับต่อไปเราจะเอาเนื้อที่ได้ที่หมักมาแล้วเรามาใส่หัวหอมกันเราก็จะเอาไข่มดแดงเนี่ยใส่ไปเนื้อด้วย แล้วก็ใส่ไปในหัวหอมอย่างนี้นี่ เดี๋ยวเราจะทำการใส่น้ำมันแล้วเตรียมทอดกันเลย โอเคครับน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะทำการทอดเลยแล้วกันแต่ก่อนทอดนี่นำวัตถุดิบมาผสมกันก่อนแล้วไปทอดเอาที่เราทำไว้ครับมาคลุกกับแป้ง ชุบไข่ แต่แล้วก็ไปลงมาทอดครับผม อย่างนี้ครับผม สุดยอด น่ากินไหมล่ะ ที่ไหนก่อนดีที่ไหนก่อนดีกับที่นี่กัน ครับผมเฮ้ยเลือด
ซอส
อ๋อซอส นี่มีน้ำด้วย น้ำมาจากไข่มดแดง อร่อยครับ อร่อยอยู่เหมือนเนื้อวัวทอดอ่ะเพื่อเป็นการการันตีความอร่อยเดี๋ยวเรียกน้องๆมานั่งกินกันดีกว่ามีใครจะกินไหมครับ
รอแล้วล่ะ
เรียกง่าย วับเป็นไง
อืม
มันเหมือนมีไส้ครีมข้างในด้วย
เออใช่ถ้าไข่หมดแล้ว
นะ นี่จิ้ม
เฮ้ยโคตรอร่อยอ่ะเด็ดจริงเด็ดจริงเฮ้ยเชี่ย
ไข่มดแดงลวก
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยสัสอ่ะ
อร่อยไหม
ไม่ได้อวยนะเนี่ยมีไข่มดแดงด้วยเหรอพี่
ใช่
อืม
แพ้ปะ
อืมไม่แพ้อร่อย
อร่อยไหม
กรุบกรุบ ไอชิ้นไม่เคยกินไหม อ๋อ
เอาเลย
อืม
ครึ่งมั้งดิ
อ่าให้ให้กิน
ตะกล้องตะกล้องให้ตะกล้อง
ครึ่งหนึ่งก็ได้มันไม่กินหมดหรอก